หนีบปลายงุ้มแล้วเราก็จะซอยสไลด์ปลายความยาวไม่ต้องยุ่งอ่ะเล็กนิดผิวๆแล้วก็สไลด์ข้างหน้าเป็นมอสนะฮะ ทรงนี้ไม่มีคำว่าล้าสวยตลอด ถ้าจะยืดจริงๆต้องนัดกันแล้วก็ มา ต้องให้เตรียมพร้อมไม่ใช่โอ้โหน้ำท่าไม่อาบได้เรื่องร้อน ถ้าอยากจะยืด ผมว่าถ้ายืดถึงหนูอ่ะ ก็เอาความหนามันออกสักนิดนึงพอความหนามันออกแล้วมันจะอยู่ไปเถอะ เพราะหนูไม่ได้มัดแบบรุนแรงเพื่อนอ่ะ เมื่อวานตื่นนอนมายืด มัดอ่ะเวลาบิดแบบเนี้ยแล้วไปม้วนอ่ะมันเป็นรอยบิดอ่ะ
อ๋อ
โอ้โหแต่แรงนั่นมากเลยแต่ก็เอาอยู่นะ
ของหนูมันอัพโซอยู่แล้วอะ
เนี่ยของปนาเนี่ย ยืดดีบอดิ้งอ่ะโคตรอยู่เนี่ยไอแชมยืดให้อ่ะ
อืม
ตรงไปเลยตอนแรกหยิกเห็นป่ะวันหน้าหยิกมากนะ เอาอยู่อ่ะให้น้องแชมยืดแค่ชายยืดซะตรงไปเลย เนี่ยดีบอดิ้งอ่ะ ใส่น้ำคาน
เออ
อีรุ่นนี้ไม่ดีเราใช้ ไปแจกอันนี้อันนึงไปน้ำคานลงตอนที่ทำสีนะ นี่เราจะมาลงตอนนี้เสร็จแล้ว ช็อกโกแลตอมม่วง สะท้อนม่วงนิดๆเดี๋ยวเราก็จะมาซอยผมนี้นะ เดี๋ยวซอยคุณพี่ เอาคุณดูหน้าหน่อย เดี๋ยวจะมาสไลด์ข้างให้แกหน่อยให้ดูกระชากไวตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
60
60 50เดี๋ยวเราจะมาสไลด์ปลายนะแล้วก็สไลด์ข้างหน้านิดเวลาเสยได้ดูดีนะคะ
160กระชากให้มาเหลือ
แกแค่เหลือ40อ่ะ
50เลย ต่อ
แต่เนี่ยเวลาทำสีผมแล้วก็ดูหน้าเด็กขึ้นนะแต่เมื่อกี้ไม่ใช่อ่ะ70 อันนี้เราก็จะมาซอยทีเดียวนะเพราะว่าความยาวเท่าเดิมเราจะไม่ต้องแบ่งผมเลยนะฮะ เราก็ยกได้เลยเนี่ยข้างหลังมันก็จะสวยพอดี เราก็นั่นนิดนี่
มันมีประกายน้ำเงินบ้างไหมคะ
อะไรนะ
แบบประกายน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย
ประกายน้ำเงิน มันก็ดำอ่ะ
มันก็จะดำไปเหรอ
ประกายน้ำเงินมันก็จะออกดำอ่ะหนู
อ่ะ
แต่ก็ถ้าด้านนั้นต้องฟอกก่อนจะเอาตะกายนั่นนะ
ไม่เอาฟอกเลย ผมยิ่งไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดูแล
แต่ฟอกของป้านาฟอกป้านาจะไม่ฟอกด้วยนี่นะ จะใช้ตัวช่วยอ่ะเป็นครีมอ่ะ โดยที่เราไม่ต้องฟอกนั่นเนี่ยผมเสียหมด ใช่ไหมก็สวยแหละ กระชากไหวได้คนเรา แน่ แก่ก็อย่าไปยอมแก่สวยไว้ก่อน เพราะยายสาครเขานัดผมอยู่แล้วใช่ไหมไม่ค่อยปล่อยใช่ไหม น้อยครั้งที่จะปล่อยผมใช่ไหม
เจ้าหนาเรียกไม่ถูกฉันก็
เรียกผิดทุกทีเลยวะ
ฟัง ฟังเพื่อตั้งนานว่าเขาคุยกับเราหรือเปล่า
อ๋อ
ลืมชื่อทุกที
ฮะ
ติดยายสาครยายสาครมาบ่อย
เออ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมายายสาครทำงานเยอะงานเขาเยอะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
อ่า
กลับเย็น
ข้างหลังสวยเลยไหมคะนี่เห็นไหมสไลด์อย่างกับสาวจาก60เหลือ50สีนี้ก็สวยเลยนะครับผมงอกมากๆเลยเพราะงอกเกือบจะทุกที
จะล้างมากเลยอ่ะ
ข้างหน้าเราก็สไลด์จากนี้ลงมาเลยฮะเนี่ยเราไม่ต้องนั่นเยอะ กระชากไวนิดนึงรุ่นไหนก็ทำได้นะทรงนี้นะเพราะเราเสยไป
เย็น
กิน
สวยหมดนะคะ เดี๋ยวเมื่อวานถ้าทรงนี้ก็แจ๋วเลยเป็นทอดกฐิน
เก่งเลยเจ้าหนา
แน่จะเรียกอีนาเลย
ของไม่รู้สีอะไรสวย
เห็นปะโอเคเห็นปะสวยเลยปะโอ้โห
เอา
กระชากไวค่ะนี่ ทำได้อย่างนี้สิ ขอให้บอกเราจัดให้ ลูกค้าที่สวย เดี๋ยวกัน
ไม่คุยแล้วแค่นี้แหละ
นั่งเดี๋ยวจะหนา
เอาออกไปนิดๆ
แค่นี้แหละไม่คุยแล้ว
ไม่ได้เยอะ ไหนดูสินี่เห็นปะสวยปะอย่างเงี้ยดูดีเนี่ยข้างหน้าก็งุ้งๆเนี่ย
อันนี้สีอะไรนะคะ
อันนี้สีไอ้นี่อะไรวะ ช็อก
ก็ประกายแดง
โกแลต ประกายออกม่วงในใส่ม่วงหน่อยมันจะสวย อันนี้เห็นปะสวยแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ200ก็สวยได้นะฮะทั้งสีด้วยซอยด้วยนะคะ ไม่แพงนี่เวลานั้นสวยอย่างเงี้ยเห็นปะสวยเลยกระชากไวเลยเปิดหน้านิดไม่เป็นไร เนี่ยเมื่อกี้มา60 เหลือ50ถูกใจเปล่า ลูกค้าขี้อายอะไรชาวบ้านเราบ้านเราเนอะไม่มีอะไรสวยเลยไหมคะชากไวเลยไหม ยังต้องอย่างนี้สิอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ วอลุ่มเลยเนี่ยมันสวยใช่ไหมผมยสาครเนี่ยแต่ยายคนนี้แกไม่รู้จะแต่งไง <laughs> ชาวบ้านเราเดี๋ยวเราจะซอยไล่กันนี้เวลาแกเสยมาก็ดูสวยใช่ป่ะเรามีอายุแต่เราก็ทำให้มันดูดีอ่ะอันนี้ตรงปลายเขาจะมีวอลลุ่มสวยนะคะเนี่ยเขาไม่ได้ดัดนะแต่ผมเขาเหมือนยักษ์โศกเดี๋ยวเราก็จะหนีบเสร็จแล้วก็ซอยไล่ข้างหน้าหน่อยข้างหลังแล้วก็สไลด์ปลายนิดนึงค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะ